สวัสดีครับนี่ลุงดำนะลุงดำมาเช็คว่าวว่าตัวไหนขึ้นไม่ขึ้นนะครับ ตอนนี้ลุงดำก็ทำเหมือนว่าวแบบเครื่องบินนะครับตอนนี้ นะครับจะติดปีก 2-3 ชั้น นะครับเพื่อเล่นลม ครับว่าวเครื่องบินลุงดำเนี่ย เหมือนกับสวยอวกาศนะครับ นี่ ลมมันกระโชกไปกระโชกมานะครับตอนนี้ แต่ก็ลมก็ขึ้นดี สูงขึ้นไปสูงประมาณยอดตาลยอด นะครับตอนนี้ ลมมันก็ตกมั่งสูงมั่งขึ้นและจังหวะของมัน โอ้เนี่ยลมแรงก็ขึ้นสูง ลุงดำมันจะปล่อยติดลมบนลมบนมันก็แรงบ้างไม่แรงบ้าง เห็นไหมนู่น นะครับตอนนั้น ขึ้นไปขึ้นมานู่น นะครับลอยไปลอยมากลาง ลมนี้ก็จะหนักหน่อยนะครับเพราะมันมี2ชั้น นะครับลู่ลมแต่ทีนี้มัน หนักๆหน่อยนะครับ ข้างล่างลมก็หวนเยอะ ลมหวนซ้ายหวนขวา นะครับตอนนี้ ลุงดำก็มาลองที่เดิม ลองว่ามันจะดีไหมขึ้นยาว นะครับตอนนี้ ลมมันก็วนไปวนมาอย่างเงี้ยนี่ ลอยโลลูปิวล่องนะครับ เดี๋ยวลุงดำ มันจะตกไปของน้ำนะครับตอนนี้ นี่ครับเดี๋ยวลุงดำจะให้ดูตัวว่าวเป็นไง นะครับตัวนี้ก็คือลักษณะว่าวเหมือนเครื่องบิน มันก็คือลักษณะล่อน ปลายมันล่อนครับตอนนี้ลุงดำก็ลมมันหวนไปหวนมา ลมมันก็หยุดพัดแล้ว นะครับ ลมมาอยู่สักพักหนึ่งก็ ลมก็ยาวสูงสุดประมาณ อันนี้กินลมเยอะนะครับเพราะ เป็นว่าวตัวเล็กปีกมันเล็กนะครับ ตอนแรกลุงดำก็ว่าเป็นว่าวเครื่องบิน ขนส่งเครื่องบินคือลักษณะ ใช้เครื่องบินติด ยานอยู่ข้างบนนะครับตรงนี้ นะครับนี่ตัวมันก็แปลกๆดี นะครับตอนนี้ลุงดำก็ชอบ ว่าวตัวขนาดเล็กนะครับ ใช้ระยะวัดก็30 เซนหมดนะครับ ช่วงต่อช่วงได้อะไรต่างๆแล้วก็ทำสีให้มันสวยๆแล้วก็ แปลกๆเหมือนเรา ประดับ ว่าวไปในอากาศเหมือนเรา เด็ดดอกไม้ จัดสวนสวยๆนะครับ อันนี้มันก็เหมือนกัน ตอนแรกลุงดำทำว่าวตัวนี้ ตรงกลางนะครับ แล้วก็ ไม้มันหนักๆลุงดำก็เลยทำตัวสีขาวแดงข้างบน ตัวสีขาวแดงตัวนี้มาผสม เพื่อมันกินลมเยอะ แล้วก็ติดปีกหางตัวนี้ หางสีส้ม เห็นไหมที่ต่อปีกตรงนี้ พอของเก่านี่พอเวลานั้นมันกินลมน้อย พอกินลมน้อยเสร็จแล้วปั๊บ เอ๊ะเราจะทำยังไง ให้ลมมันกินเยอะแล้วว่าวมันอยู่นาน นี่หลักการคิดสำคัญก็อยู่ตรงนี้ เพราะนั่นเลยลุงดำก็เลยคิดว่าเอาตรงนี้ มาทำว่าวเครื่องบินดีกว่าต่อ พอลมมาแรงๆปั๊บ มันก็จะขึ้นง่ายขึ้นลมมาแรงๆ บางทีก็ไม่ต้องบิน ลมพัดมันก็ขึ้นนะ เหมือนว่าวเราผูกให้เด็กดู แต่นี่มันสามารถสูงแบบ ยอดตาลสูงๆก็ได้ แต่ใช้ลมแรงเยอะเพราะไม้มันหนัก หนึ่งคือไม้มันหนักสองก็คือ ไม้มันทับกันสองอัน โครงว่าวมันก็เลยหนักหน่อย นะครับส่วนอัตราวัดก็คือ จากนี้30 30ไปนะครับ ตรงกลางนี้30เซนนะครับแล้วก็30เซน30เซนแล้วก็นี่ ก็เป็น120นะครับ เป็น120นะครับตรงกลางนี่ก็ถือว่า30 30 30นี่ก็30ตรงกลางนี่ก็30ฝั่งนู้นก็30 60 120เซนนะครับ อัตราส่วนเท่ากัน การเหลาไม้ก็สำคัญที่สุดก็คือ เหลายังไงก็ได้ให้มันเบาที่สุดนะครับ ให้ว่าวมันเบาที่สุดและการเล่น สิ่งสำคัญตัวนี้มันลอยลมนะครับ ว่าวตัวนี้มันไม่ยากถ้าลมแรงๆนี่ไม่ต้องทำอะไร ถ้าอยู่ชายทะเลเนี่ยปั๊บแต่มันจะสวยงาม เพราะการเล่นลมของพวกเราพวกนี้ มันเล่นลมได้สวย นะครับเขาเล่นลมได้สวยเพราะ ตัวของเขาเองจะเล่นลมได้สวย มันจะบินซ้ายบินขวากันเล่นลม นะครับนี่คือความสวยงามของเขา นะครับมันนั่งเวลานอนก็เจาะ เวลามันลอยลงมาก็สวย แต่ตัวนี้เวลา เรามัดสายทุงนะ นี่มัดสายตรงหน้าได้ และตรงนี้ก็มัดตรงนี้ได้ เราเห็นมัดสายตรงสองอัน นะครับคางกันสอง นะครับตัวแปลกๆคางกันสองอันพอลมพัดขึ้นมานะครับ ก็ขึ้นของเขาเองอ่ะเนี่ย ลมแรงขึ้นของเขาเอง ไม่ต้องห่วงแต่ต้องลมแรงๆถ้าลมแรงๆยิ่งดี พอขึ้นของเองลมแรงๆป้าขึ้น เห็นไหม เพราะเนื่องต้องใช้ลมแรง ตอนแรกก็ใช้กล่องอย่างเดียว และทีนี้ การกระทำคือว่าวกล่องมันพิจารณาได้สองอย่าง ถ้าไหนไม่ดีเราก็ทำให้ดี เราพัฒนาขึ้นว่า วันนี้ลมมันเบาอย่างเงี้ย พอลมมันเบาเสร็จแล้ว เราก็เสริมปีกมันใหญ่ขึ้น พอเสริมปีกมันก็ขึ้นง่าย นะ พอเวลาขึ้นก็มันไง ให้ตรงนั้นมันลุ่มรับลมเยอะ รับลมเยอะมันหงายขึ้นไปมันจะจ้างพอดี เห็นไหมลมแรงจะขึ้นเองสวยงามนะครับ หลากสีสันแต่เรากระดาษแก้วและแต่เราจะเรียกสีสัน มันมีการเขาเรียกว่าอุ้มลมล่องลมแล้วก็ปะทะลม ไอ้ตรงกลางนี่เขาเรียกว่าอุ้มลมตรงนี้นะ ตรงนี้อุ้มลม ตรงนี้ปะทะลมอันนี้ก็ปะทะลมอยู่ข้างบน นะครับตั้งเฉียงๆไว้ นะครับการกินลมของเขาก็จะตายเนี่ย นะครับเหมือนเราตั้งเฉียงๆครับ สิ่งสำคัญคือตัวเราเราจะทำไงกับมัน ให้มันสวยงามแล้วประดับท้องฟ้าให้สวยๆนะครับแค่นี้นะครับจากลุงดำครับ นะครับว่าวเครื่องบินของลุงดำตัวนี้ นะครับเสริมไปเสริมมา ไปขึ้นลมแรงมาก แค่นี้นะครับสวัสดีครับ